นี้ผมจะมาวิเคราะห์ ทิศ มงคลตะวัน ออกเฉียงใต้ ซึ่งโจทย์ให้มาเป็น ทิศหลังบ้านพิงสามร้อยสามสิบองศา ตะวันตกเฉียงเหนือ เจ้าบ้านเป็นคนปีขาน คำนวณรหัสและเป็นรหัส ราศีบุคคลรหัสสอง โจทย์ก็คือเราจะหาตำแหน่งดาวน้ำดาวภูเขา ดาวน้ำก็คือตำแหน่งที่เป็นโชคลาภ ดาวภูเขาคือตำแหน่งที่เป็นบารมี เพื่อจะเสริมดวงชะตาของคนอยู่บ้านหลังนี้ จากการวิเคราะห์เราได้ วัดองศา พบว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้าน พิง องศาหลังสามร้อยสามสิบองศา ก็อยู่ช่วงนี้ หน้าบ้านเป็น เอส เอ็น เอส อี สาม หนึ่ง ไม่ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศา นะครับ ตรงนี้เราก็จะจะพอเราได้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นโปรแกรมของ Flying Star เราก็เอา องศานี้ไปไปไปใส่เลยก็ เอส อี สาม นะฮะ ซึ่งซึ่งใช้โปรแกรมนี้ เห็นไหมว่าจะเป็นเป็นเป็นยุคเก้าซึ่งสร้างระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่สิบสี่ เราก็ใส่ไปเลยครับว่า S เอส อี สาม เนี่ย องศาจะอยู่ช่วงนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม องศา ก็จะคำนวณดาวมาให้ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเป็นเป็นดาวยุคเก้า เขาก็จะคำนวณดาวมาให้ก็คือ ตามที่ผมเคยอธิบายมาแล้ว เราจะมาหาตำแหน่ง ดาวที่ เป็นดาวน้ำที่ดี ดาวภูเขาที่ดีนะฮะ เราก็จะเอาแต่ละทิศเข้าไปใส่ อย่างเช่นในในที่นี้เนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าบ้านบ้านเราหันทิศอะไร อ่ะ ทิศ เอส อี ถูกไหมฮะ ข้างหลัง เอ็น ดับเบิลยู ที่เราบอกว่าทิศทิศพิงหลังเนี่ย อ่า สามร้อยสามสิบ องศา ทิศด้านนี้คือทิศตะวันออก E นี่ออกเฉียงเหนือ ทิศเหนือ นี่ทิศใต้ ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศใต้ จากเราคำนวณดาวในโปรแกรมเนี่ย เราก็มาใส่ center มันจะเป็น ดาวหนึ่งกับดาวแปด เลขข้างล่างคือดาวอายุเก้านะที่ ถัดมา เป็นดาวเจ็ด ดาวสอง ดาวสาม ดาวหก ดาวสอง ดาวเจ็ด ดาวหก ดาวสาม ทิศตะวันตกเฉียง ใต้ คือดาวดาวสี่ ดาวห้า ดาวหนึ่ง ดาวแปด ดาวเก้า ดาวเก้า ดาวห้าดาวสี่ นะเราก็จะได้ได้ดาว ทั้งทั้งแปดทิศละ ตอนนี้เนี่ยไอ้ไอ้ข้างล่างนี่ผมที่ไม่ได้เขียนเพราะว่าตรงนี้คือเป็นตำแหน่งของดาวเก้าที่เรามาเดินดาว อ่ะถ้าเขียนต่อไปคือตรงนี้เป็น ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นดาวสามก็คือ ดาวหกที่วงกลมก็คือเป็นเป็นเป็นดาวดาว ดาวยุคเก้าที่ที่จะครบจะครองพื้นที่แต่ละทิศเนี่ย อ่าเจ็ดอ่ายี่สิบปี ครับอ่าผมเขียนให้หมดเลย อ่ะเราก็ได้แล้วแต่เราจะให้ความสำคัญกับ ดาวน้ำดาวภูเขาบ้านหลังนี้เนี่ย หลังพิงสามร้อยสามสิบองศา เราก็มาดูตำแหน่งหน้าบ้านนี่คือหน้าบ้าน หน้าบ้าน หน้าบ้านเนี่ยจะเห็นว่ามีดาวเรามาดูก่อนดาวดาวภูเขา เป็นตำแหน่งบารมี ซึ่งต้องนิ่งจะทำให้เกิดโชคลาภ ก็มีดาวดาวเก้าซึ่งเป็นดาวดาวที่มีพลังแห่งยุคดาวแปดหมายถึงดาวโชคลาภ แล้วก็มีดาดาวหนึ่งนี่เป็นดาวดาวน้ำดาวแห่งเรื่องปัญญา ดาวสี่ ดาวหก ตอนนี้เราก็จะได้ดาดาวภูเขา ที่ที่เป็นตำแหน่ง ควรจะเป็นตำแหน่งที่นิ่งเช่นเป็นห้องนอน หรือห้องทำงานหรือห้องพระ จะเกิดพลังกับบ้านหลังนี้ ส่วนตำแหน่งที่ต้องการกระตุ้นโชคลาภตำแหน่งที่ควรจะเป็นประตูหน้าต่าง ตำแหน่งที่เกิดการเคลื่อนไหว ผมจะใช้เป็นสีอีกสีหนึ่ง เป็นสีเหลืองแล้วกันตำแหน่งเคลื่อนไหวเป็นดาวภูเขา ดาวภูเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเอ้ยดาวน้ำ ดาวน้ำคือเป็นดาวหกเอาเขียนภูเขา ภูเขามีดาวหก นะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งประตูหน้าต่างได้ เปิดเข้าไป ถัดมากลางบ้านนี้ก็เป็นตำแหน่ง ตำแหน่งโชคลาภอยู่กลางบ้านเป็นดาวดาวภูเขาเป็นการเคลื่อนไหวทางเดินกลางนี้ก็ก็ก็เหมาะสม ดาวสี่ ดาวที่ดี นะฮะเห็นว่าดาวดาวที่ ที่ดีเนี่ยจะมีจะเป็นตำแหน่ง อย่างเช่น ทิศตะวันตกเนี่ยเป็นประตูตรงนี้ก็เหมาะสมเพราะว่ามีมีดาว ดาวน้ำที่ดีอยู่ ห้องนี้ก็ มีหน้าต่างตรงนี้ก็เหมาะสมนี่ก็ได้เพราะว่ามีดาวสี่ดาวดีอยู่ นี่ถัดมาก็คือเรื่องของตำแหน่งของห้องพระ ห้องพระเนี่ยดาวดาวหก ดาวหกในที่นี้เนี่ยดาวหกหมายถึง อำนาจ อำนาจ อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งที่เป็นดาวในตำแหน่งที่ดีในในยุคเก้านี้เหมือนกันเป็นดาวหก นี่ดาวหกเนี่ย ถ้าห้องนี้เป็นห้องห้องห้องพระ ก็จะได้เพราะดาวหกเนี่ยแทนแทนด้วย เป็นดาวดาวภูเขา ดาวภูเขาสีแดงอ่ะอยู่อยู่ตำแหน่งนี้จะดีนะฮะเพราะว่าเป็นดาวที่ส่งเสริม กับ กับบ้านหลังนี้ โดยโดยรวม โดยรวมการจัดวางตำแหน่งดาวน้ำดาวภูเขาเป็นแบบนี้ตอนนี้ถัดถัดมาก็คือ โอเคเจ้าเจ้าบ้านเนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยเป็นเป็นคนรหัสสอง รหัสรหัส ราศีบุคคลรหัสสองตอนนี้รหัสสองเนี่ยเราก็มาคำนวณว่ารหัสสอง รหัสสองอย่างที่ที่ผมบอกต้องมาดูวัฏจักรห้าธาตุก็คือ ไม้ ไฟ ดิน ทอง น้ำ วัฏจักรห้าธาตุเนี่ยสำคัญมากในเรื่องของฮวงจุ้ยและดวงจีน ไม้ก่อเกิดไฟไฟก่อเกิดดินดินก่อเกิดทองทองเกิดก่อเกิดน้ำ ในทางพิฆาตก็คือน้ำพิฆาตไฟได้ ไฟพิฆาตทองได้ทองพิฆาตไม้ได้ไม้พิฆาตดินได้ ตรงนี้มันสำคัญยังไงสำคัญ กับ กับคนที่อยู่และทิศทางของบ้านอย่างเช่นคนรหัสสองเนี่ยก็คือเป็นรหัสสองเป็นธาตุดิน สองกับแปด เลขแทนรหัสของของธาตุแล้วก็ทิศ ทิศก็คือ ตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนธาตุทองก็คือแทนด้วยเลขหกและเลขเจ็ด ทิศ ตะวันตกและตกเฉียงเหนือ ธาตุไฟนี่แทนด้วยเลขเก้าทิศใต้ธาตุไม้ แทนด้วยเลขสามเลขสี่ ทิศ ตะวันออกและ ตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนทิศธาตุน้ำแทนด้วยเลขหนึ่ง ทิศเหนือ อ่าพอเราเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า เจ้าบ้านเนี่ยรหัสสอง เจ้าบ้านเป็นคนรหัสสอง พอคนรหัสสองตรงเนี้ย เราก็มาดูว่าอะไรทิศไหนส่งเสริมกับกับเจ้าบ้านที่จะใช้ เป็นการนอนเพื่อจะเสริมพลังเพราะในหนึ่งวันเราจะต้องใช้เวลานอนหนึ่งในสาม ต้องชาร์จพลังที่ดีสำหรับทิศ ที่เรานอน อย่างเช่นคนรหัสสองเนี่ยทิศที่ส่งเสริมก็คือ จะเห็นได้ว่า ทิศใต้เนี่ยเป็นเป็นเป็นไฟเป็นเป็นธาตุแม่ส่งเสริมพลังให้ลูก ก็คือมีทิศใต้ ทิศตัวเราเองก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จะจะส่งเสริม ส่งเสริมของ ของคนรหัสสอง แต่นี่โดยโดยความหมายความหมายของ ของทิศ ที่เราจะนอนเนี่ย เมื่อกี้บอกอ่าเราจะมีทิศ ที่ถ่ายเทให้ก็มีทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเป็นคนรหัสตะวันตกคือ สองเนี่ย ตอนนี้ทิศที่ที่ส่งเสริมจะจะเห็นได้ว่าควรจะจะนอนในในทิศตะวันตกเฉียง ตะวันตกอ่าตะวันตกเฉียงเหนือ เห็นไหมว่ามีดาวเก้าด้วย และเป็นตำแหน่งดาวภูเขาที่ดีตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยหมายหมายหมายถึง เสริมด้านด้านอายุความมั่นคงเพราะฉะนั้นคนที่อายุมากๆนี่ควรจะนอนในตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือตรงนี้ เสริมทั้ง ทิศของบ้านพลังของบ้านและพลังของยุคคือยุคเก้าและยุคเก้านี้ก็เป็นดาวภูเขาด้วย ส่งเสริมกับ ความมั่นคงในเรื่องของสุขภาพ ถัดมาก็คือทิศที่รุ่งเรืองอีกทิศหนึ่งที่ผมบอกไปคือทิศตะวันออกเฉียงเหนืออ่ะอยู่ตรงนี้ตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศทิศที่รุ่งรุ่งเรืองรุ่งเรืองของ ของคนรหัสสองนี้ จะมีจะมีหลักๆมีสี่ทิศที่ส่งเสริมนะฮะแล้วก็ทิศประธานของบ้านก็คือจะเป็นทิศ ทิศตะวันตกนี่คือทิศประธาน ทิศประธานเขียนผิด ประธาน นี่เป็นทิศประธาน โดยรวมๆเนี่ยจะมี สี่ทิศ นะฮะอันนี้ทิศหมอเทพ นี่โดยโดยโดยหลักฮวงจุ้ยจะมีสี่ทิศอันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจากการคำนวณวิเคราะห์บ้านหลังนี้เนี่ย เหมาะสมก็คือจะมีอยู่อยู่สอง สองทิศที่ จะอยากจะแนะนำ นะคะก็คือทิศ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเพราะว่าเป็นดาวเก้าเป็นดาวภูเขาเป็นดาวที่ดีแห่งยุคเลยแล้วก็ส่งเสริมเรื่อง สุขภาพ ความมั่นคงของคนที่จะ คนที่อยู่บ้านหลังนี้คือเจ้าบ้านที่เป็นรหัสสองนะฮะ เจ้าบ้านนี้เป็นปีขานปีปีขานเนี่ยจริงๆแล้ว ตำแหน่ง สามร้อยสามสิบองศาเนี่ยเป็นตำแหน่งปีกุล ปีกุลเนี่ยเป็นปีปีคู่มิตรกับปีปีขานก็ส่งเสริมกัน นะฮะแล้วส่วน ส่วนนักษัตรปีปีขานเนี่ยของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในทิศที่รุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งส่งเสริมดวงชะตากับ กับเจ้าบ้านบ้านหลังนี้อย่างมาก แต่นี้ถัดมาที่ที่อยากจะแนะนำอีก เรื่องหนึ่งก็คือ ห้องพระ ห้องพระเนี่ยเป็นเป็นเป็นทิศใต้ ทิศใต้เนี่ยถ้าเกิดเราคำนวณรหัสราศีบุคคล โดยโดยภาพรวมทั่วไปจะจะมีสี่ทิศของคนทิศตะวันตก ก็คือสี่ทิศที่ผมกล่าวไปนี้ก็คือ ทิศตะวันตก เฉียงใต้ตะวันตกตะวัน ตกเฉียงเหนือ แล้วก็ ตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงเหนือสี่ทิศนี้แต่เนื่องจากว่า คนรหัสสองเนี่ย ทิศทิศใต้เนี่ยก็จะได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นทิศแม่ส่งเสริมส่งพลังให้กับลูกได้ เป็นทิศใต้ ก็จะส่งเสริมส่งเสริมของคนรหัสสองได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางหิ้งพระอยู่อยู่บริเวณนี้ในทิศใต้ แต่หันหน้าไปทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่รุ่งเรืองของ ของ ดวงชะตาของคนบ้านนี้เนี่ยจะยิ่งส่งเสริม ก็คือสรุปหลักๆห้องนอน จะจะดีมากเพราะส่งเสริมดวงชะตาและห้องพระก็ ยิ่งส่งเสริมพลังเนื่องจากว่า อยู่ในทิศที่ส่งเสริม และ หันหน้าไปทิศที่รุ่งเรืองของของดวงชะตาเราคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทีนี้ถัดมาหน้าบ้าน ตรงนี้สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือหน้าบ้านเนี่ย เนื่องจากเป็นทิศตะวันตกไอ้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะไม่ส่งเสริมกับสี ที่เป็นสีขาวเทาดำ ขาว เทาดำ ไม่ส่งเสริมเพราะว่าข่มทิศ ควรจะแนะนำให้ให้เป็นสีออกโทนเขียว โทนเขียวโทนสว่าง ให้เข้ากับยุคเก้า จะส่งเสริมกับพลังของทิศ ในทิศ ตะวัน ออกเฉียงใต้ซึ่ง ซึ่งเป็นพลังแห่งทิศธาตุไม้นะครับบริเวณนี้ ถัดมาก็คือ ควรจะตั้งน้ำ น้ำพุในทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือหรือตะวันออกซึ่งเป็นทิศธาตุไม้ก็คือส่งเสริมกับ ไม้กับน้ำเนี่ยเป็นเป็น เป็นทิศธาตุที่ส่งเสริมกัน ทีนี้ถัดมาก็คือ ควรจะ ทำ ทำทางเข้า ให้ส่งเสริมกับบ้านคือเข้ามาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งซึ่งในผังนี้มันจะจะตรงๆอ่ะผมผมผมทำมาให้ละทำมาใหม่โดยโดยอ่าทำ ซึ่งมันจะเล็กไป อ่ะอ่ะดูทิศหน้าบ้านแล้วกัน ทิศหน้าบ้านเนี่ย ถ้าถ้าเราวางเราจัดองศาใหม่คือหา center บ้านแล้วก็จัดผังใหม่จะได้แบบนี้ สิ่งที่แนะนำหน้าบ้านก็คือตำแหน่งน้ำพุ ตำแหน่งต้นไม้ ต้นไม้ควรจะจะมี จะมีตำแหน่งนี้เพราะเป็นเป็นพลังของธาตุไม้ซึ่งจะส่งเสริม พลังให้กับตัวบ้านและคนอยู่อาศัย แล้วเนื่องจากปีนี้เนี่ยดาวเหิน ประจำปีในทางฮวงจุ้ยดาวเหินจะเป็นดาวดาวหนึ่ง เหินมาในทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งดาวหนึ่งเนี่ยเป็นพลังของธาตุน้ำจะส่งเสริม เรื่องสติปัญญาความคิด ความเจริญ ให้กับ ให้กับคนที่อยู่บ้านหลังนี้แล้วก็เป็นพลังของบ้านเพราะเนื่องจากว่า ในปีนี้ ดาวหนึ่ง เป็นดาวแห่งธาตุน้ำส่งมาส่งเสริมพลังของทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้ก็คือมีมีน้ำพุ กับน้ำไอ้ไม้นะต้นไม้ที่ให้มองไปมีความรู้สึกว่า เป็นเป็น ทิศของธาตุไม้ มีต้นไม้แล้วก็มีมีมีน้ำซึ่งน้ำกับไม้นี่ส่งเสริมกันแล้วก็สีเนี่ย ควรจะ แนะนำให้ควรจะให้ให้มองไปแล้วมีสี สีของบ้านที่ที่ที่ใช้เนี่ย ควรจะ เน้น สีเขียว สีสว่างฮะสีสว่างแล้วก็ลดลดคือสีเทา ดำขาว ซึ่ง สีนี้ สีเหล่านี้จะเป็นสีที่ข่มพลังแห่งทิศ ธาตุไม้ ถ้าปรับ โดยรวมอย่างนี้ได้เนี่ยจะทำให้บ้านหลังนี้มีพลังแล้วก็ ส่งเสริมดวงชะตากับคนอยู่อาศัย